คัดเอาตัวด้วงเนาะค่ะเนาะ กำลังนั่งคัดตัวด้วงเด้อค่ะเด้อมาค่ะพี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อค่ะ กำลังคัดรุ่นตัวด้วงว่าตัวใหญ่ตัวน้อย นี่ค่ะมาเบิ่งอันนี้ก็ตัวนี้จักเดือนถึงอ้วน ได้จักมือ
กว่า10 มื้อ อนุบาล
อนุบาลติอันนี้รุ่นอนุบาล อันนี้รุ่นอนุบาลนี่รุ่นอนุบาลตัวน้อยๆรุ่นอนุบาล ตัวนี้รุ่นประถมนี่ ตัวนี้รุ่นประถม
อนุบาล
เอาฟ้าออกด้วยวะดิ อันนี้รุ่นมัธยม
พี่นะ พี่มัธยมเลยสิ
เนี่ยไปเบิ่งรุ่นมัธยม นี่รุ่นมัธยมรุ่นพ่อขายแล้วนี่รุ่นมัธยมนี่ กำลังขัด กำลังนั่งขัดกัน เอาเบิ่งนำกันเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็นตัวด้วงก็ได้ นี่แหละค่ะคือตัวด้วงเนาะ อันนี้โตพ่อแม่พันธุ์เปิดใหม่นี่เอ้ยพ่อแม่พันธุ์ออกใหม่ ป้ายแดงเลยมื้อนี้ สดสดร้อนๆ ชึบ พ่อแม่พันธุ์
ตัวเมีย
เอามือค้นดูพอเห็นโตมันเลย พ่อแม่พันธุ์ออกใหม่ เดี๋ยวก็ไปยืนอยู่
โอ้ตัวนี้ตัว ตัวแม่ตัวผู้
ใส่ตัวผู้บ่นี่
นี่ตัวผู้
อันนี้ตัวผู้พ่อแม่พันธุ์ออกพ่อพันธุ์ออกใหม่นี่ตัวผู้
ป้ายแดงออกมาแล้ว
กะละมังนี่ตัวใหม่ได้เนาะเอ้ยตัวแม่ นี่ไอ้สมเปิดตรงนี้
ตัวผู้ตัวผู้มีตัวเมีย
นี่อันนี้ตัวแม่มัน
ตัวนี้ตัวเมีย
เบิ่งจังใดเอาค่อยรู้ว่าเป็นตัวผู้กับตัวแม่เอาเขาสังเกตมองใด
นี่นั่นแหละ
ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่เยี่ย UD ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามารับชมคลิปให้แม่เยี่ย UD นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ